ຈະເລີນພອນສະບາຍດີ ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ຈະພາພໍ່ແມ່ອອກມາຮ່ວມກັນຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອ ພາບລວມໄຮໄລງານລົງອຸໂບສົດຄັ້ງທີ ສອງ ປະຈຳປີ ສອງພັນຊາວສອງ ที่วัดนโบศรีพัฒนาราม ในมื้อขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้าเพ็ง ตรงกับวันที่ สิบสอง เดือน แปด สองพันยี่สิบสอง และหลายๆท่านหลายๆคนก็ได้ร่วมกันโมทนางานอุโบสถในครั้งนี้ และวัดนโบก็ได้บอกข่าวเล่าบุญงานลงอุโบสถครั้งที่ สอง และรับโมทนาเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสอง มาฮอดวันที่ สิบสอง เดือน แปด สองพันยี่สิบสอง และหลายๆท่านก็ได้ร่วมโมทนาผ่านทางบัญชีวัดและโมทนาเป็นเงินสด ก่อนที่จะไปรับชมภาพรวมงานลงอุโบสถในครั้งนี้ ขอแจ้งยอดรายรับที่โมทนาผ่านทางบัญชีวัดและโมทนาเป็นเงินสดในครั้งนี้ รวมรายรับปัจจัยทั้งหมดแม่น ห้าสิบล้านสามแสนเก้าสิบพันกีบ ห้าสิบล้านสามแสนเก้าสิบพันกีบ และขอโมทนาสาธุนำบรรดาท่านที่ได้ร่วมโมทนาในครั้งนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ได้ดังคำมักความปรารถนายิ่งๆขึ้นไป และขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมภาพวิดีโองานลงอุโบสถอยู่ที่วัดนโบศรีพัฒนารามในครั้งนี้เลย ในตอนเช้าของมื้อขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้าเพ็ง ตรงกับวันที่ สิบสอง เดือน แปด สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่วัดนโบก็ได้มีการใส่บาตรหยาดน้ำคือกับวันศีลที่ปกติ และในมื้อนี้ก็แม่นมีศรัทธาออกตนญาติโยมมากหน้าหลายตาจากทั่วเมืองตะแคกได้ลงมาใส่บาตรหยาดน้ำอยู่ที่วัดนโบในตอนเวลา แปดโมงศูนย์ศูนย์ ในตอนเช้า พอได้มาฮอดเวลา เก้าโมงศูนย์ศูนย์ คณะพระสงฆ์จากทั่วเมืองตะแคกก็ได้มาร่วมกันลงอุโบสถอยู่ที่พุทธสีมาอยู่ที่วัดนโบศรีพัฒนาราม และมีพระสงฆ์เข้าร่วมลงอุโบสถในครั้งนี้เป็นจำนวนอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า องค์ หนึ่งร้อยสิบห้า องค์ องค์ที่สูตรปฏิโมกข์ในครั้งนี้แม่นพระสอนดีอยู่ที่วัดนโบ และองค์ที่รัตนาปฏิโมกข์ในครั้งนี้แม่นพระบันเทาอยู่ที่วัดนโบ การลงอุโบสถและเริ่มสูตรปฏิโมกข์แม่นใช้เวลาอยู่ สอง ชั่วโมง เริ่มแต่เวลา เก้าโมงศูนย์ศูนย์ หา สิบเอ็ดโมงศูนย์ศูนย์ จึงแล้วพิธีการลงอุโบสถ ในขณะที่พระสงฆ์ได้ลงอุโบสถอยู่เทิงพุทธสีมา และอกตนญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพจัดศรัทธาโรงทานแต่ละโรงทาน และแม่นห้างหากะเกียมอาหารจัดขึ้นโต๊ะตั้งไว้กะเกียมพ่อแม่ครูบาอาจารย์สันเพลหลังจากที่แล้วลงอุโบสถ
เพิ่นได้ประกาศไปทางพระสิมา ทางออกตนญาติโยมก็รอถ่าต้อนรับโยมเนาะฉะนั้นทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแต่ละวัด ออกใน น้ำตาลหนึ่งหม้อ
พอได้มาฮอดเวลา สิบเอ็ดโมงศูนย์ศูนย์ คณะเจ้าพระสงฆ์ก็แม่นแล้วพิธีการลงอุโบสถ และออกตนญาติโยมก็ได้มีการจัดอาหารไว้อยู่ทางโต๊ะเป็นที่เรียบร้อย และพระผู้ใหญ่แม่นจำนวนเก้าองค์แม่นอาราธนานิมนต์ขึ้นสันข้าวอยู่ทางเทิงหอแจกอารามใหญ่ และพระสงฆ์อื่นๆที่มาร่วมงานแม่นสันอยู่ที่โต๊ะที่จัดไว้อยู่ทางลุ่ม และออกตนญาติโยมก็ได้มีการต้อนรับทางพระเดชพระคุณต้อนรับเป็นแถวขึ้นสู่อารามใหญ่เพื่อสันเพล ก่อนที่จะสันเพลหรือถวายเคนพระเข้าให้แก่พระเดชพระคุณนั้น ทางพระอาจารย์ใหญ่วัดนาโบก็ได้นำพาลูกศิษย์หมดทุกคนคารวะกราบพระเดชพระคุณด้วยบทสารพัน และพระสงฆ์อื่นๆจำนวนร้อยกว่าองค์ที่ได้มาร่วมลงอุโบสถอยู่ที่วัดนาโบแม่นนิมนต์สันเข้าอยู่ที่ลุ่มอยู่ที่โต๊ะเต็นท์ที่จัดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย และพระสงฆ์สามเณรเจ้าภาพก็คือวัดนาโบก็ได้มีความพร้อมเพรียงแห่งหน้าต้อนรับคณะสงฆ์มาจากวัดอื่นโดยการเสิร์ฟอาหารขึ้นโต๊ะให้แก่แต่ละองค์แต่ละองค์
เพิ่นได้ประกาศไปทางพระสีมา ทางออกตนญาติโยมก็รอถ่าต้อนรับโยมเนาะ
ในขณะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฉันเพลอยู่นั้นศรัทธาอกตนญาติโยมเจ้าของโรงทานแต่ละโรงทานก็แม่นได้มีการเสิร์ฟเฝอขึ้นใส่โต๊ะให้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ฉันข้าวหรือฉันเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แม่นทางศรัทธาของคณะแม่สายบุญมาฟ้อนให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาออกตนญาติโยมได้มาร่วมงานในมื้อนี้ได้รับชม และการลงอุโบสถครั้งที่สองอยู่ที่วัดนโบศรีพัฒนารามเมืองตะแคกแขวงคำม่วนในครั้งนี้ก็แม่นประสบผลสำเร็จไปด้วยดี และขอโมทนานำเจ้าภาพทุกท่านที่ได้ร่วมโมทนาเป็นเจ้าภาพปัจจัย และโมทนาเป็นเจ้าภาพโรงทาน และขอขอบใจออกตนญาติโยมทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ และขอเชิญร่วมกันกดไลค์กดแชร์และขอให้เป็นบุญเป็นกุศลขอให้บุญบารมีแก่กล้ายิ่งๆขึ้นไป ขอเจริญพร